สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งหมายเก่าที่ผมเคยมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาใส่เบ็ดเหยื่อปลาครับผม นั่นพี่น้อง ปลาเฮาเกาะไว้นะพี่น้อง แล้วก็ได้ตัวหนึ่งครับ อู้น เพิ่นกำลังซิบอยู่ครับ ซิบสดๆ เนาะพี่น้องเนาะ นั่งซิบอยู่พุ่นพี่น้อง สดๆ แล้วเฮาจั่งสิเอามาใส่เบ็ดเนาะ นี่ครับ เบ็ดเหยื่อปลาครับ ได้แล้วบ่ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมไปเอาเหยื่อมาใส่ก่อนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับ ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง ผมจะข้ามสะพานตรงนี้แหละครับ ไปเบ็ดเฮา พุ่นก็มีครับ อยู่พุ่นหลังหนึ่ง อยู่หั่นนะครับ แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ครับ สองหลังครับผม แล้วก็อยู่ฝั่งพุ้นครับ ประมาณแปดเก้าหลังพี่น้อง เฮาไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีแนวถืกเฮาบ่พี่น้อง นะครับ นี่เป็นหลังแรกครับผม ผมใส่ไว้เนาะพี่น้อง คือมิดซีดีแท้บุ นี่ครับ อู้ บ่มิดครับพี่น้อง บ่มิด บ่มิด บ่มิดครับพี่น้อง อู้ หลังแรกหมานเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นก่อนนะ อู้ ปลายังวะพี่น้อง ใส่เบ็ดเหยื่อปลาแล้วครับผม ปลาดุกนี่ ปลาดุกนี่ น้องนี่ ปลาดุกนี่ ปลาดุกนี่ โอ้ พี่น้อง เอ้ย พี่น้อง โอ้ย ไปดู ไปดู พี่น้องเอ้ย มาจากไหนเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ หลังแรกหมานเลยครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับ ใหญ่เลยครับ น้อง ลุ้นนำกันนี่ครับพี่น้อง พุ่นหลังนึงเขาใส่ไปพุ่นครับ ต้นไม้ ลุ้นนำกันครับ ก็สวัสดีทั้งในแฟนเพจเนาะครับ แล้วก็ในยูทูบครับผม แล้วก็ไอ้สมศรีคงจะเป็นคลิปสั้นเนาะครับพี่น้อง คลิปสั้นที่ผมจะลงเนาะ พี่น้อง หลังหนึ่งผมใส่ไปนี่แล้วนี่ เอ้า เบ็ดเฮาคือบ่เห็นนี่พี่น้อง โอ้ เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ โอ้ เงาครับ เป็นเงา เป็นเงา ขออภัยหลายๆ ครับ โอ้ หลังนี้เหยื่อหาย เหยื่อหายครับหลังนี้นะ โอ้ เหยื่อหายครับพี่น้อง หลังนี้ใส่ไปข้างนั้นพุ่นครับหลังนี้ แล้วก็อยู่ตรงนี้บ่พี่น้อง หลังนึง หลังนึงอยู่พุ่น เข้าไปเบิ่งกันครับ ลุ้นไปพร้อมๆ กันเลยพี่น้องเอ้ย ผมก็รู้ว่าสิมีหยังถืกให้เฮาหรือว่าบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาลุ้นพร้อมกันเลย เสียงนกเป็นธรรมชาตินะครับ หมายนี้ผมเคยมาใส่ครับ เบ็ดผมขาดครับ ยังเป็นปลานี่แหละครับ ที่เบ็ดขาดอยู่เรื่อยๆ เนาะ ครับ ผมเอาเหยื่อปลาครับนี่ นี่แหละหลังนี่ที่ผมถ่ายเบิ่งเป็นเหยื่อปลาหลังแรกนะครับ ที่ผมมาใส่พี่น้อง นี่ คือมิดแท้บุญพี่น้องเอ้ย ลองยกขึ้น โอ้ โอ้ย ขาดแม่พี่น้อง เชือกบ่มีเลยแม่ครับ คุณแม่ โอ้ ขาดหลุดไปได้ยังไงพี่น้องเอ้ย โอ้ น่าเสียดายครับไม้นี่ โอ้ บ่ผิดหวังอีหลีครับ มายามใดพี่น้องเอ้ย ไม้นี่ เชือกขาดเนี่ย โอ้ แต่เสียดายครับ เชือกขาดอีกแล้วครับ โอ้ หลังหนึ่งที่ผมใส่ไว้เนาะ <coughs> ยังกินเฮาบ่นี่พี่น้อง โอ้ มิดซีดีครับหลังนี้ เหยื่อยังดิ้นอยู่ หลังนี้พี่น้องเอ้ย เหยื่อปลายังดิ้นอยู่ครับ นี่ยังกินเลย โอ้ หลังนั้น โอ้ ตาเสียดายครับ ใส่ไว้ก่อนครับหลังนี้ เดี๋ยวมื้อแลงเราจะมาเบิ่งเนาะ หลังไหนที่มันมีเหยื่ออยู่เนาะพี่น้อง เบิ่งนำกันอีกพู้นครับ เบิ่งนำกันครับ โอ้ มานี่เด้อ หลังหนึ่งผมใส่ไว้นี่ครับพี่น้อง ฝนตกนะครับพี่น้อง น้ำขุ่นๆ มานี่ ลักษณะนี้ผมมายามใดบ่พลาดจักเทื่อครับ มีแต้มแล้วครับ นี่ คันเบ็ดเขาก็โกงออกมาพี้ครับพี่น้อง โกงออกมาเราฟังพี้ดิ มีตัวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มันหลุดอีกแล้วบ่เนาะ ไปเกาะอยู่พุ่น โอ้ย หลุดครับหลังนี้ พี่น้องเอ้ย เสียดายแท้ หลุดครับผม โอ้ เดี๋ยว ต้องมีการมาแก้มืออีกครับ ไม้นี่ ลุ้นนำกันอีกครับ แต้มหนึ่งครับ แต้มหนึ่งก็ถือว่าใหญ่ครับผม ถือว่าใหญ่เลย เป็นไม้น้ำธรรมชาติสิแล้ว ปลามันก็สิมานำธรรมชาติเนาะครับเนาะ มันอาจสิออกนำสาน้ำอิหยังมาเนาะ เป็นตัว นี่แบบปลาแบบนั้นอยู่เนาะ มีสาอยู่เทิงๆ อาจสิออกมา แล้วก็ลงมาอยู่นำคลองสิเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้เด้ โอ้ย ทางนี้ก็มิดครับ มิดจีพี่น้องเอ้ย ปลายังอยู่อยู่ นะครับ เนี่ยปลายังอยู่ น้ำก็อยากลง เสียบไม้ครับ เสียบไปไม้นะครับเนาะ มาทำนี่ครับ เบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย เหลือ ว่าเหลืออีกหลังหนึ่ง จำหม่องเบ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง น่าจะมีอีกหลังหนึ่งอยู่นะพี่น้องเอ้ย ที่ผมบ่ได้มาใส่เนาะ เมื่อวานนี้เนาะ บ่เห็นนะ ใส่สิเบิดแล้วครับ เบ็ดอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง บ่เห็น เหลืออยู่ฝั่งนั้นอีกจักหลัง สองสามหลังเนาะ เหลืออีกสามหลังครับ ผมพาไปลุ้นอีกว่ามันสิได้บ่ พู้นครับ หลังหนึ่งผมใส่ไปพู้นพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ เหลืออีกหลังหนึ่ง เหลืออีกสามหลังเนาะครับเนาะ สองหลัง ใส่เบ็ดบ่หลายครับผม พี่น้อง ใส่ไว้แถวนี้แหละครับ นี่ครับ ใส่ไว้นี่ครับ มิดซีรีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเหยื่อหายอยู่ครับ เหยื่อแบบมันตายนะครับ พี่น้อง บ่ดิ้นแล้ว ใส่ไว้นี่ก่อนครับ เหลืออีกสองหลัง โอ้ครับ อยู่พุ้น เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ สองหลังสุดท้าย มันสิหมานตัวเดียวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ลุ้นนำกันครับ พร้อมหมดเลยครับ นี่ครับ หลังหนึ่งที่ผมใส่ไว้เนาะ แถวนี้แหละครับ แต่เนาะ เบ็ดเฮาพี่น้องเอ้ย คือบ่เห็นเนาะ ลงหม่องบ่หึ หม่องกกไม้พี่บ่หึ โอ้ย กกไม้พี่น้อง มิดซีรีนะ บ่ติงครับผม มิดซีรีครับ เหยื่อ โอ้ เหยื่อหายครับผม โอ้ มันหายธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย เสือกขาดได้เด้ครับนี่ น่ะ เสือกขาดได้ไหมครับ โอ้ เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เสือกต้องหาสายเอ็นแล้วพี่น้องเอ้ย แบบนี้ เสือกขาดสองหลังแล้วครับ หายต้องมีแก้มืออีกครับ มาแก้มือมาอีกอยู่พี่น้อง เบิ่งหลังสุดท้ายนำกันครับ เฮ็ดเสือกเบ็ดผมขาดครับ โอ้ เสียดายเด้น้องเอ้ย หลังนี้ก็มิดซีรี ได้แต้มเดียวแล้วครับ เดี๋ยวมึงเนี่ยเสือกขาดพี่น้องเอ้ย โอ้ เหยื่อเหินอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย โอ้ย สรุปคือสิได้แต้มเดียวแล้วครับ เบ็ดเหยื่อปลานะพี่น้องเนาะ โอ้ เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เสือกขาดสองหลังอยู่พุ้นก็ขาดครับ หลังอยู่พุ้น พี่น้อง แล้วทีนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ยามเช้าครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม มาแก้มือครับ ไม้นี่ต้องแก้มือครับ